นักสำรวจ นักรีมิกซ์ หัวคิดสร้างสรรค์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้คำ และผู้กำกับพี่น้องจ๋า จุดนี้มีพี่น้องยังสงสัยและก็มีคำถามมาถามรถทั้งในไลฟ์และหลังบ้านจ้ะ รถสิมาตอบพี่น้องว่าจุดจุดนี้นะคะ พี่น้องบ่ต้องกังวลมากในจุดนี้ เพราะจุดนี้ไม่ใช่จุดที่จะเป็นจุดชี้ชัดว่าเรานั้นจะต้องผ่านเกณฑ์เมื่อเราทำตรงนี้ครบนะคะ มีท่านผู้ชมดูครบ หนึ่งพันเค สองพันเค สามพันเค ตรงนี้บ่ได้เป็นหม่องชี้ชัดจ้ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องบ่ต้องกังวลในจุดนี้เด้อจ้า ตอนที่รถผ่านนะไม่ทันได้รีมิกซ์ยังไม่ทันได้มี สามพันเค เราก็ผ่านการสร้างรายได้ในคลิป reels แล้วจ้า เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นจุดชี้ชัดว่า